สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมครับ ปัญหายาเสพติดในประเทศไทย ปัจจุบันพบว่ามีการแพร่กระจายไปมาก โดยเฉพาะในกลุ่มประชากรอายุระหว่าง 12 ถึง 44 ปี ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานที่อยู่ในชุมชนหรือหมู่บ้านต่างๆ หากคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการบำบัดฟื้นฟูให้สามารถกลับมาใช้ชีวิต และประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ใหม่ ก็เท่ากับการที่เราจะต้องสูญเสียทรัพยากรสำคัญที่ควรจะเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งของสังคมไป ด้วยแนวคิด Community Based Treatment and Care หรือ CBTx เป็นแนวทางในการดูแลผู้ป่วยใช้ยาเสพติดในสถานที่ใกล้บ้าน และเป็นไปอย่างต่อเนื่องตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข ครอบคลุมกระบวนการตั้งแต่การค้นหา คัดกรอง บำบัดฟื้นฟู การรักษาเพื่อลดอันตรายจากยาเสพติด ไปจนถึงการติดตามดูแลช่วยเหลือทางสังคม จนกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้งครับ
เริ่มแล้วกินได้แล้วนะคะ ผักบุ้ง20 วัน มะเขือ 60 วันนะคะ ก็ถือว่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขนะคะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและวิถีชีวิตรวมไปถึงอัตลักษณ์ของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นสังคมที่มีการอยู่ร่วมกันแบบสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้มีการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด หรือ CBTx นะคะ โดยใช้การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ซึ่งมีการดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 นะคะ โดยมีครอบครัวสภาสันติสุขตำบลมะนังยง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เป็นชุมชนนำร่องค่ะ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีเยาวชนเข้ารับการบำบัดผ่านโครงการนี้ แล้วกลับออกมาและได้ประกอบอาชีพในการเข้ารับราชการด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ก็มีแนวโน้มที่จะมีปริมาณเรื่องของการใช้สารเสพติดของเยาวชนลดลงเรื่อยๆ และในปัจจุบันก็ได้มีการดำเนินการขยายการดำเนินการในกลุ่มเยาวชน ที่นับถือศาสนาพุทธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีการใช้ยาเสพติดให้ได้เข้ารับการบำบัดโดยกระบวนการชุมชนบำบัดในโครงการพุทธบำบัดด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนจะเป็นไปขนาดไหนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
บอกไม่เป็นไรเสี่ยงเสี่ยงอยู่วันแหละมันไม่ต้องมา
คือสำหรับโครงการ CBTx นะครับก็คือเราต่อยอดมาจากของมนังยงนะครับซึ่งตรงนั้นเป็นต้นแบบ นะครับของกรมทหารพรานที่ 42 นะครับปะเสยวนี้ก็ได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดปัตตานี ให้เป็นตำบลนำร่องนะครับที่ต่อยอดมาจากมนังยง แต่ในส่วนของปะเสยวนี้เป็นเขาเรียกเป็นวิถีสองวิถี คือสังคมพระวัฒนธรรมมีทั้งพุทธมีทั้งมุสลิมพี่น้องที่นับถือศาสนาพุทธ นะครับเรายังไม่มีสถานที่ให้เขาไปบำบัด นะครับก็เลยมีแนวความคิดว่า อนาคตข้างหน้านะครับก็จะมีการ จัดสร้าง นะครับสถานที่บำบัดโดยภายใต้ชื่อพุทธบำบัดครับ
การขับเคลื่อนหมู่บ้าน CBTx ชุมชนบำบัดยาเสพติด ภายใต้โครงการพุทธบำบัด ซึ่งกำลังจะเริ่มจัดทำในชุมชนไทยพุทธ ที่บ้านป่าหวายทราย ตำบลประเสยวอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เป็นแห่งแรกในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนั้น จะถอดแบบความร่วมมือร่วมใจมาจากการจัดตั้งสถานบำบัดยาเสพติดบ้านอุ่นไอรัก ของชุมชนบ้านมะนังยง ตำบลมะนังยง ในอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีครับ โดยทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานราชการ สาธารณสุข หน่วยทหารในพื้นที่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องเข้ามาหารือและเตรียมความพร้อมให้กับผู้นำชุมชนและประชาชน
นั่นทำไมมันนั่ง
ให้เข้าใจถึงรูปแบบในการทำงาน เริ่มตั้งแต่กระบวนการค้นหา การคัดกรอง การบำบัดฟื้นฟู การรักษาเพื่อลดอันตรายจากยาเสพติด ไปจนถึงการติดตามดูแลช่วยเหลือทางสังคม ควบคู่กับการใช้หลักของศาสนาพุทธ ในการขัดเกลาจิตใจของผู้ได้รับการบำบัดครับ
คือเราก็ อิงมาจาก ของมุสลิมนะครับก็คือมุสลิมก็จะมีโต๊ะอิหมัม แต่ของเราจะมีเจ้าวาดมีเจ้าคณะอำเภอสายบุรีมีเจ้าคณะตำบล นะครับที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการ ขับเคลื่อนนะครับโครงการพุทธบำบัดครับในส่วนของหน่วย 44 ก็คือเราจัดกำลังพลนะครับในการดูแล เยาวชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องยาเสพติดซึ่งเป็นไทยพุทธส่วนของภาษายาวตอนนี้เราทำการส่งเสริมอาชีพตั้งแต่วันแรกเลยครับ คือพอน้องๆเข้ามาวันแรกปั๊บเนี่ยเราก็จะฝึกเขาทำโต๊ะปูนปั้น โต๊ะปูนเปลือยฝึกเขาแกะสลักฝึกช่างเชื่อม แล้วก็ฝึกปลูกผักแปลงผักสวนครัวอะไรพวกนี้ครับ
เราก็ มีความร่วมมือในการจัด เหมือนกับว่าสภาสันติสุข ตำบล เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน อย่างเช่นปัญหายาเสพติดสำหรับการบำบัด ด้วยความเข้าใจในศาสนามันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมันจะแยกแยะไม่ได้เลยนะมันเป็นสิ่งสำคัญอะการขัดเกลาจิตใจเนี่ย มันต้องเอาศาสนามาอยู่ข้างหน้า หลักเด็กๆที่เขาติดยาหรือว่าเป็นปัญหาเนี่ยเพราะว่าเขา ไม่ได้ใกล้ชิดกับศาสนาเท่าไหร่เขาห่างไกลจากศาสนา อย่างน้อยเราก็คือเหมือนว่าการละหมาด5เวลาเราจะพอให้เข้าใจเพราะว่าเวลาเขาละหมาด5เวลาอย่างน้อยจิตใจเขาก็สะอาดเขาได้ใกล้ชิดและก็ศาสนานี้มันห้ามนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะในศาสนาเป็นสิ่งที่บาปใหญ่นะ
ก็สำหรับนะครับตำบลบะแสวนะครับตอนนี้นะครับมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดยาเสพติดมีอยู่2โครงการนะครับโครงการแรกก็คือ CBTx ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่บำบัดยาเสพติดโดยชุมชนนะครับซึ่งเป็น ตำบลนำร่องของจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็มีโครงการอีกโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการพุทธบำบัดนะครับก็คือบำบัดเฉพาะบุคคลที่นับถือศาสนาพุทธกำลังจะเริ่มดำเนินการ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรามีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมของมุสลิมเนี่ยมันมีหลาย ๆ ที่ที่ปอนเนาะที่อะไรต่างๆที่จะสามารถนำบุคคลที่เสร็จจากที่นี่ไปต่อยอดได้นะครับแต่ว่า หลาย ๆ ฝ่ายเขามองว่าไทยพุทธนี่ยังไม่มีสถานที่ที่ชัดเจนก็เลยมีโครงการที่จะจัดตั้งพุทธบำบัดนะครับที่นี่เฉพาะบุคคลที่นับถือศาสนาพุทธเกิดขึ้นมา
องค์การบริหารส่วนตำบลมีส่วนร่วมในการที่จะทำยังไงให้ ประชาชนไม่ว่าทุกๆหน่วยงานมาร่วมมือกัน ในการที่จะทำให้ ลด ยาเสพติดในตำบลทุกๆเดือนจะมีการประชุมสภาสันติสุขทุกหน่วยงานในตำบลมาประชุมกันความคิดเห็นกัน ในด้านที่จะแก้ไขปัญหาหลักๆคือโรงพยาบาลในตำบลโรงพยาบาลพสต.แล้วก็ทางกรมทหารจะคัดกรองเด็กคือเรา ไม่ใช่คัดกรองครั้งเดียวคือมาคัดกรองปุ๊บนี่ ว่าเจอผู้ปกครองต้องมารับรู้ว่ารับทราบว่าลูกคุณใช้ยาอยู่เล่นยาอยู่คือจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบถ้าเลิกไม่ได้ส่งเข้าบำบัดคือเอาหลักศาสนามานำหน้าใช้หลักศาสนาของศาสนาพุทธไป
โครงการบำบัดยาเสพติดเนี่ยคือดีฮะดีเป็นการที่เริ่มของทหารที่ดีเพราะว่า เราก็กลัวเด็กสมัยนี้มันทำร้ายพ่อแม่ได้ ทำร้ายคนใกล้เคียงได้แล้วพอทหารมาทำตรงนี้ปุ๊บมันต้องเข้าทางนี้ ทางเดียว นะ ต้องเกิดการคัดกรองจากทหารแล้วจึงจะผ่านเข้าไปเขารู้ว่าใครเป็นใครที่เข้ามา เมื่อก่อน ใครเข้าไปเราไม่รู้เลย ตอนที่ทหารยังมาอยู่นะครับ พอทหารมาอยู่เราสบายใจขึ้นนอน มันขั้นแรกมันอยู่ที่พ่อแม่ถ้าพ่อแม่ให้ความร่วมมือ สามารถ ส่วนราชการนี้รู้ ตัดขั้นตอนตรงนั้นได้แต่ว่าถ้าพ่อแม่ไม่บอกนี่ มันก็ ทางส่วนราชการไม่รู้ มันก็ทำให้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
คุณผู้ชมครับในการดำเนินการในการแก้ไขปัญหายาเสพติดหมู่บ้าน CBTx ชุมชนบำบัดยาเสพติดโดยวิถีพุทธนี้ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเงินทุนส่วนหนึ่งมาจากผู้ปกครองของเยาวชนที่ต้องการให้บุตรหลานของตนเองนั้นเข้ารับการบำบัดยาเสพติดและองค์การบริหารส่วนตำบลปะเสยวอสนับสนุนเงินทุนและอุปกรณ์ในการก่อสร้างอาคารเพื่อรองรับผู้ที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติดและนอกจากนี้ท่านเจ้าคณะตำบลตะลุบันท่านพระครูศรีวัฒนวิมลที่จะเข้ามาบรรยายธรรมสอนถึงโทษภัยของยาเสพติดและสนับสนุนพื้นที่ในการจัดสร้างสถานบำบัดยาเสพติดที่อยู่ภายในบริเวณสำนักสงฆ์สันติวัฒนาแห่งบ้านป่าหวายทรายตำบลปะเสยวออำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับ
คือในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ ผมว่า ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอปัญหาเพราะว่าในส่วนประเสยวนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เจ้าที่รพสตเขาให้ความร่วมมือแม้ทั้งหัวหน้าชุมชนที่ป่าไวทรายเองนะครับซึ่งเป็นไทยพุทธนะครับท่านก็เห็นด้วยประชาชนตรงนี้ก็เห็นด้วยว่า สมควรที่จะทำพุทธบำบัด คือในส่วนของพุทธบำบัดตอนนี้เราได้จัดเตรียมสถานที่นะครับมีอาคารนกดาว เพื่อที่จะเด็กที่คัดกรองผ่านจาก CBTx เนี่ยพอตรวจเจอยังเสพยาอยู่ นั้นเราจะส่งไปที่นู่น แต่ขั้นตอนตอนนี้คือสถานที่เรากำลังจัดเตรียมอยู่ครับคาดว่าน่าจะไม่นานหลังจากที่น้องๆผ่านกระบวนการ 6 สัปดาห์ของเราแล้วนะครับ เราก็จะมีการติดตามเราจะร่วมกับรพสต นะครับไปที่บ้านไปตรวจฉี่ที่บ้าน ถ้าเกิดว่าเขาหายไม่มีสารเสพติดในร่างกายนะครับ ก็จะประสานทางอำเภอ นะครับในการจัดหางานหรือว่าส่งเข้าไปฝึกอาชีพที่ วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี
มันจะมีกระบวนการติดตามอยู่นะฮะหลังจากบำบัดเสร็จแล้วเดือนที่1นี่เราจะตามอยู่สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเราตามทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งแล้วก็เดือนที่2ก็สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเราจะตามอยู่ประมาณ12ครั้งนะครับทั้งหมด สัปดาห์พอเดือนที่3จะตามอยู่2สัปดาห์ครั้งครับแล้วโดยรวมแล้วจะเป็น12ครั้งเราติดตามแล้วจะประเมินว่า กลับไปใช้ซ้ำไหม เลิกได้นานแค่ไหนกี่เดือนและกลับไปใช้ซ้ำมันจะมีแบบฟอร์มติดตามอยู่ครับ
ชุมชนร่วมกันเป็นหูเป็นตา รวมทั้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็รวมทั้งพระสงฆ์ด้วยเข้าไป สนับสนุน เอาธรรมะไปแจกจ่าย เอาธรรมะไปแสดงนะให้เขาได้รู้คุณรู้โทษแล้วก็ให้เขาได้ ทำวัดสวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติธรรม นะขัดเกลาจิตใจของเขาหมายความว่าชี้โทษของ ยาเสพติด แล้วก็ชี้คุณของการละเลิกจากยาเสพติด
คุณผู้ชมคะสำหรับกระบวนการชุมชนบำบัดหมู่บ้าน CBTx โดยวิถีพุทธนั้น ตอนนี้ได้ผ่านกระบวนการสภาสันติสุขของตำบลตะลุบัน ด้วยความเห็นชอบร่วมกันของทุกฝ่ายในชุมชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดสร้างสถานที่เพื่อใช้ในการบำบัดยาเสพติด และการสร้างการรับรู้ไปยังครอบครัวที่มีบุตรหลานติดยาเสพติดนั่นเองนะคะ ให้เข้ามาคัดกรอง รวมไปถึงมาตรวจประเมินสุขภาพ ซึ่งคาดว่าหลังจากที่มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผ่อนคลายลง ก็จะสามารถดำเนินการนำเด็กและเยาวชนนะคะมาใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้ โดยจะดำเนินการ 5 ขั้นตอนตามกระบวนการเหมือนกันทุกที่ค่ะ
คุณผู้ชมครับในข้อตกลงของสภาสันติสุขตำบลวิธีการบำบัดรักษาของชุมชนบำบัดหมู่บ้าน CBTx โดยวิถีพุทธจะมีรูปแบบการดำเนินการที่แบ่งออกเป็น 3 ช่วงด้วยกันครับโดยช่วงที่ 1 จะเป็นการบำบัดร่างกายและจิตใจของเยาวชนซึ่งใช้เวลา 30 วัน ช่วงที่ 2 จะเป็นการปฏิบัติศาสนกิจและประกอบศาสนพิธีตามแบบวิถีพุทธโดยผู้ปกครองจะเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยเดือนละ 2 ครั้งใช้เวลาในการดำเนินการ 2 เดือนและในช่วงที่ 3 จะเป็นการสร้างฐานความคิดปฐมภูมิ 4 ให้แก่ผู้เข้ารับการบำบัดซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณ 6 คืน 7 วันครับซึ่งข้อดีของชุมชนบำบัดก็คือการใช้วิธีการที่มีความยืดหยุ่นตามบริบทของชุมชนลดความเครียดของผู้เข้ารับการบำบัดโดยการให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยและคนในชุมชนช่วยกันสร้างคุณค่าแก่เยาวชนเหล่านั้นอย่างจริงใจครับ
จะเอาบุคคลที่ ติดยาเสพติดเนี่ยไปอยู่รวมกันนะครับ ซึ่งการไปอยู่รวมกันเนี่ย มันต้องมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับกิจกรรมหลายอย่างตั้งแต่เช้าจนค่ำซึ่งเป็นกรรมทางศาสนาพุทธนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องนำพระหรือใครก็ได้ที่สามารถนำมาเทศน์นำมาให้ความรู้นำมาสอนให้กับบุคคลที่ติดยาเสพติดนั้นได้ด้วยนะครับ ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ
คือถ้าพระสงฆ์เข้าไปเนี่ย นะมันก็จะเกิดคุณประโยชน์เยอะ คือญาติโยมก็ เป็นชาวพุทธศรัทธาต่อพระสงฆ์อยู่แล้วเมื่อเห็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ด้วยดีเนี่ยก็ จะมีความปลาบปลื้มปีติแล้วก็เข้าไปร่วมในกิจกรรมนั้น ก็เป็นการเกิดก่อให้เกิดผลพลอยได้เยอะแยะ นะทำให้สังคมเนี่ย มุ่งหา ศาสนาและก็ปฏิบัติธรรม ร่วมกันกับผู้ที่ติดยาเสพติด ผู้ที่ติดยาเสพติดก็เช่นเดียวกันนะถ้าหากว่า ได้ มีพระสงฆ์เข้าไปให้การอบรมสั่งสอนเนี่ย จากที่ว่าบางคนเนี่ยไม่เคยเข้าวัดไม่เคยปฏิบัติธรรมเลย ถ้าเข้าไป ในศูนย์ปฏิบัตินะเขาก็จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว มันก็เป็นการ สร้างสติปัญญาให้เขาได้มองเห็นทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง สังคมก็มีความสุข
คือการคาดหวังผมไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคาดแบบนี้ผมคาดว่า คือถ้าเราไม่ทำแบบนี้อย่างน้อยที่สุด ผมมองคน รุ่นหลังรุ่นที่จะโตขึ้นมา ทำยังไงให้ คนที่จะโตขึ้นมานี่คือโตในที่ คือให้ห่างยาเสพติดทำยังไงคนรุ่นนี้คือพยายามจะทำไงให้เขาเป็นคนดีที่อยากให้ ไอ้คนนู้นรุ่นพี่เราก็เอามาบำบัดเอามาแต่คนรุ่นหลังผมไม่อยากให้เจอสภาพเหมือนกับรุ่นพี่คือคาดหวังเป็นแบบนั้นถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บให้ศาสนาเราเอาศาสนามา นำหน้านี้คนรุ่นหลังคนรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นหลังเนี่ย พอโตขึ้นมาปุ๊บเขาจะเป็นคนดีในเมื่อคนดี มีมากถ้าเราปราบอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่หมดคือบางทีแต่ถ้าเราเอาหลักศาสนาให้เกิดความกลัวอย่างน้อยสุดคนรุ่นหลังเนี่ยเขาจะได้ไม่ ทำก็อยากให้การบำบัดนี้ให้เป็นให้อยู่เพราะเราจะได้ทำต่อให้ระยะยาวให้เป็นให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรต่อไปเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปในสิ่งที่ว่าเราขาดหายไป เราก็อยากฝากทุกหน่วยงานช่วยกันแล้วก็เสียสละในจุดนี้แล้วก็มีจิตอาสาในจุดนี้บางทีหลายๆเรื่องเราต้องใช้ความเสียสละจิตอาสาและก็ความร่วมมือของสังคมของความเป็นอยู่ของเราทุกคนเพราะอย่างน้อยที่สุดสังคมเราจะได้น่าอยู่
เรากำลังดูอยู่ก็คือเหมือนกับว่า น้ำร่องอ่ะน้ำร่องก็พยายามจะดูน่าจะประมาณอีกสัก 2-3 เดือนหรือ 6 เดือนเราน่าจะประเมินผลได้ครับความคาดหวังผมว่าถ้าคาดหวังได้สัก 50% ผมว่าก็ยังดีแล้วเนี่ย 50% น่ะ 50% ก็ยังดีแล้วนะกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะที่ผมสำคัญเนี่ยผมคิดว่าในวัยรุ่นสมัยนี้ก็คือ การที่ติดยาเสพติดอะไรเนี่ยเพราะว่าเขาห่างไกลจากมัสยิดจากศาสนาพวกนี้ผมแบบมั่นใจนะถ้าเขาแบบใกล้ชิดกับศาสนาใกล้ชิดกับอะไรเนี่ยก็คือเขาสามารถมันจะมีสิ่งที่คอยตักเตือนอะไรประมาณนี้
ข้อดีของการมีสถานบำบัดยาเสพติดในชุมชนก็คือ ผู้รับบริการซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย โดยที่มีบุคลากรทางการแพทย์ทำหน้าที่ดูแลรักษาฟื้นฟูตามหลักวิชาการ และยังเป็นการลดความตึงเครียดของผู้ป่วยและครอบครัว ในเรื่องของการไม่ถูกดำเนินการทางคดี มีผู้นำชุมชนที่ให้การรับรอง และสร้างทัศนคติที่ดีต่อผู้ป่วยยาเสพติดให้แก่คนในชุมชนครับ
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นไปตามชื่อนะครับก็คือชุมชนบำบัดนะครับ ชุมชนต้องเข้มแข็งใช่ครับถูกต้องทีนี้มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นภาคบังคับนะครับคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าในชุมชนเนี่ยบางทีเขาก็ทราบแล้วว่าจริงๆแล้วหน้าที่การบำบัดยาเสพติดเนี่ย มันก็ไม่ใช่ของภาครัฐอย่างเดียวนะครับเป็นของชุมชนด้วยแต่บางชุมชนเนี่ยมีการปล่อยปละละเลยไปถึงนี้พอมีโครงการนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทางผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมเข้มแข็งกันมากขึ้นนะครับในการดำเนินการตรงนี้นะครับชุมชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถไปโน้มน้าวหรือไปพูดคุยกับผู้ปกครอง ของ เด็กหรือเยาวชนที่ติดยานั้นมาร่วมด้วยได้นะครับซึ่งเป็นอีกแรงหนึ่งที่สามารถที่ผลักดันให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้นะครับผมยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะให้ยาเสพติดหมดไปจากพื้นที่เนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆคือให้ชุมชนมีการตื่นตัวกระตือรือร้น ช่วยๆกันดูแลลูกหลานในชุมชนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งที่จะขจัดยาเสพติดให้พ้นไปจากหมู่บ้านเพราะว่าผู้นำชุมชนหรือชาวบ้านหรือพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ดูแลเลยเขาก็ทำได้ตามอำเภอใจเขาแต่ว่าถ้าเกิดทางผู้นำชุมชนทางผู้นำศาสนาเนี่ยเริ่มเข้มงวดกวดขันเขาก็รู้สึกเกรงใจบางทีอาจจะ ไปที่อื่นบ้างอะไรบ้างทำให้อาจจะลดน้อยถอยลงในพื้นที่ได้บ้างส่วนหนึ่ง
คือผมก็ขอฝากนิดนึงนะว่าครับยาเสพติดนะครับ เลิกได้ด้วยตัวเองได้ แต่1กำลังใจ2ความจริงใจ3มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นปกครองไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็ผู้ปกครองนะครับที่สำคัญผู้ปกครองตัวเด็กนะครับบางคนพร้อม นะครับแต่หาจุดไม่เจอ นะครับก็ฝากพยายามที่ว่า ครอบครัวไหนนะครับที่มีลูกหลานที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องยาเสพติดนะครับอย่าไปทิ้งเขา นะครับอย่าไปทิ้งอย่าไปปล่อยให้เขาไปใช้ชะตากรรมชีวิตตัวเองนะครับพยายามดึงขึ้นมาช่วยกันอย่างน้อยก็คือ จากที่มัน 100% เหลือสัก 60-70% ก็ยังดีครับ
เราก็คาดหวังว่ามันน่าจะดีถ้าทำอะไรที่ว่ามัน ถูกต้องตามหลัก เหตุหลักผล ก็คือว่า พอมีปัญหาเราก็อาศัย หลักศาสนาหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าไปช่วยแก้ปัญหาเนี่ย มันก็ดีกว่าที่เราปล่อยปละละเลย เหมือนกับเด็กๆเหมือนกันถ้าเขาไม่ อาศัยหลักธรรมะเนี่ยเขาก็เฟ้งฟ้าง ทีนี้ทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนถึงทหารตำรวจ ถ้าเราร่วมมือร่วมแรงใจกันเนี่ย ส่งเสริมสนับสนุนให้ ศาสนาเข้าไปมีบทบาทในการอบรม เยาวชนอบรมญาติโยมชาวบ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดียาเสพติดเนี่ยมันก็อยู่ในศีลห้าคือเป็นของที่ไม่ดีทำให้เสียสติ ทำให้ขาดปัญญา ถ้าลูกทำตัวเหลวไหลทำตัวไม่ดีอย่างนี้คนที่เป็นทุกข์นะ ก็คือคนที่รักเรา ก็คือพ่อแม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นลูกที่ดีต้องกตัญญูรู้คุณของผู้ที่อุปการะคุณ คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เขาหวังดีกับเรา เราก็ไม่ควรที่จะทำตัว เสียหายอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นชาวพุทธเนี่ย เราต้องรักษาศีลห้าให้ได้รักษาศีลห้าก็คือว่าเราต้องเป็นมนุษย์ที่ดีด้วยการมีสติปัญญาปกครองคุ้มครองตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัย คือเราแทนที่เราจะเดินไปปะหลงทางไป เราก็อาศัยพระธรรมเนี่ยเป็น เครื่องชี้แนะแนวทางให้เราเดินได้ถูกทาง
คุณผู้ชมคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ก็มีการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ ที่มีทั้งประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธ และศาสนาอื่น ๆ ซึ่งทุกศาสนาต่างก็มุ่งหวังที่จะขัดเกลาให้ทุกคนเป็นคนที่ดีทั้งของชุมชนและสังคมค่ะ ซึ่งการนำหลักการทางศาสนามาส่งเสริมในการบำบัด และฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 44 ก็ได้นำมาส่งเสริมในชุมชน ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน CBTx โดยวิถีพุทธนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกลไกหนึ่งละค่ะที่จะเป็นตัวกลางในการประสานการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานภาครัฐ ร่วมกับภาคประชาชน ที่มีการสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ วันนี้เวลาของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข